มาริโอของ อาร์ พี จี มาริโอ อาร์ พี จี
Yo, yo, you're trapped in this place. Make no mistake, or you'll never escape.
สมมติ อาร์ พี จี ฉันจะทำไงเล่นให้จบแต่ไม่มีสี่คนที่ทำได้ในตอนนี้และ อาร์ พี จี มันนำมาไอโอแล้วเขาบุกยังไงตรงตรงว่าวันหน้าจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไร ได้กระมาอะไรได้ มามามาลาโอถ้าว่าจะเจอทุกอย่างที่ไม่ไม่คุ้นตาแต่ว่าเราแต่ว่าเรายังคุ้นอยู่ใจ ยังว่าน้องน้องยังมีนรกผู้อื่นยังปกป้องเขา เราคือ เออ มาริโอปาพีจีอาอีเนี่ยไม่หยุดแค่แน่มีเจออันตรายมากมายที่เขาต้องบุกไปช่วยเจ้าหญิง มามาเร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 าออกในจากบ้านลึก คนอื่นที่เขาว่ามา เราทำมา เราทำมาเราไม่ได้มาก็รู้สิ